สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ มาชมชุดล้อ PCX นะครับรุ่น ABS นะครับตัว 160 รุ่น ABS นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นดุมตรงรุ่นนะครับ สามารถถอดแม็กออกเนี่ยแล้วก็เอาชุดนี้ยกชุดนี้นะครับ ใส่รถขี่ได้เลยนะครับ ชุดนี้ มีลูกค้าเนี่ยคือเขาถามมาว่าพี่มีแบบชุดที่ราคาเบาๆไหมนะครับ ก็คือ แล้วก็พอดีเนี่ยมีลูกค้าเนี่ย สั่งมาพอดีเลยนะครับ ก็คือเป็นชุดนี้นะครับ ราคาชุดนี้นะครับ 3,690 บาทนะครับ ที่ลูกค้าได้ก็คือ เป็นล้อแวนบอยนะครับยางคาเมลนะครับ เลือกเบอร์ได้ แล้วก็ขึ้นซี่ลวดให้เรียบร้อยนะครับ ดุมตรงรุ่นมีลูกปืนแถมให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วก็คือแค่ย้ายจานจากล้อแม็กนะครับ แล้วก็ มาวางแล้วครับใส่น็อต ขี่ได้เลยนะครับ ล้อหลังก็เช่นเดียวกัน ส่วน สีล้อเนี่ยลูกค้าเลือกสีได้นะครับ อยากได้สีเขียวแดง ทองน้ำเงิน สีม่วง สีเงิน สี อะไรครับเนี่ยนะที่มีนะครับนะมีทุกสีเลยนะครับ แจ้งได้นะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ 3,690 บาท รวมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคานี้คือยกไปใส่รถขี่ได้เลย ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูไซส์ยาง ล้อหน้าเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นเบอร์ 50/100 นะครับ เป็นของคาเมลลายไฟ ส่วนล้อหลังเนี่ยก็เป็นเบอร์ 50 โทษทีนะครับ ล้อหน้าเนี่ยเป็น 50/90 นะครับ ล้อหลังเป็น 50/100 นะครับ เป็นของคาเมลนะครับ ชุดนี้ก็คือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากสั่งซื้อนะครับ ก็ โทรเบอร์นี้ก็ได้ครับ 0917826615 นะครับ ชื่อร้านเช็คอะไหล่แต่งลพบุรีนะครับ ร้านอยู่ลพบุรีเนาะ ส่วนท่านใดที่อยากจะทักเป็นแฟนเพจนะครับ Facebook ชื่อเช็คอะไหล่แต่งจัดส่งทั่วประเทศนะครับ Facebook ค้นหาเช็คอะไหล่แต่งจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ผู้ติดตามอยู่ประมาณ60,000 กว่าคนนะครับ ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ ผมก็จำไม่ได้ แล้วก็หรือว่าใครจะทักเป็น ID Line ก็ได้ครับ เบอร์นี้เลย 0917826615 นะครับ หรือท่านใดบอกว่าไอ้ชุดนี้มันหน่อมแนมไปนะครับ อยากได้เป็นล้อแบบอื่นที่ดีกว่านี้ก็มีนะครับ เป็นขยับขึ้นมาเป็นโยโก เป็นคอม เป็นซูเปอร์เด็ก อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ยางก็มีพวก IRC มิชลินIRC ตัวไหนลายไหนยังไงแจ้งได้นะครับ มิชลินก็จะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็น PCX ที่เหมาะๆก็แนะนำเป็น City Pro นะครับ ราคานี่คือคุ้มตังมากนะครับ เส้นละ 400 กว่าบาทนะครับ ไซส์ 50/100 เบอร์ 200 นะครับของมิชลิน แต่ถ้าเป็นพวกคาเมลเนี่ยมันเส้นละ 200 หน่อยๆนะครับ ก็ตีซะว่า ถูกดีตามคุณภาพที่ลูกค้าจ่ายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมทำมาเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องความคงทนนะครับพูดถึงขอยาวไปนิดนึงความคงทนเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ผู้ขับขี่ด้วยนะครับผมก็ทำไปหลายแบบนะครับบางคนใส่แบบดีๆเลย แป๊บเดียวพังไวก็มีครับคือหลุมเหลิมเขาไม่หลบไม่ได้รักษาหรือว่าอาจจะลงได้โดยบางไม่บางเขาเรียกอะไรลงโดยไม่ได้ตั้งใจแบบปุ้งมืดๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นล้อพวกนี้ถ้าเราขับถนนดำปกติที่มันเรียบๆอะไรเนี้ยครับไม่มีทางเป็นจะดุ้งจะอะไรหรอกครับ เนาะโอเคส่วนเรื่องยางเนี่ย ก็จริงๆใช้ได้นะครับจริงๆส่วนตัวผมเนี่ยรถที่บ้านก็ใส่พวกยางธรรมดาอะไรเนี่ยแหละครับแต่ว่าถ้าใครมีงบเพิ่มขึ้นมาหน่อยเอาแบบดีไปก็ดีนะครับเป็นผลดีคือสวยด้วยคุณภาพดีนะครับก็เพิ่มตังไปอีกไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครที่สนใจก็ติดต่อได้ตาม ที่นี้เลยนะครับเบอร์โทรนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาได้เลยดีกว่านะครับจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนาะ ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ